เคยเจอเรื่องที่ทั้งดีทั้งไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับเฉยๆ
ให้ผมตอบเลยก็ได้ครับเพราะว่าผมเพิ่งจะมีผ่านมาไม่นานนะครับ
ครับผม อืม
ผมบอกว่าอันนี้แล้วแต่แล้วแต่บุคลิกคนด้วยครับคือผมเป็นคนคิดมากเพราะฉะนั้นเราเราจะรู้ตัวเองแล้วว่า
อืม อืม
ต่อให้เราทำงานในวงการอีกนานแค่ไหนอะเราจะซีเรียสกับอะไรพวกนี้อยู่ดี
ถ้าไปเมืองจีนเที่ยวเมืองไหนบ้างไหม
ผมอะอยากไปเซี่ยงไฮ้
ครับ
ยังอยากไป countryside มากกว่า
ครับเคยเคย
ส่วนของกี้คิดอยากไปปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ครับ
ไปอยากไปกินเป็ดปักกิ่งครับ
อืม
ที่ปักกิ่ง
เธอคือสิ่งที่ฉันทำ แล้วพี่ๆทุกคนเนี่ยถ้าไปเมืองจีนเคยคิดว่าจะไปเที่ยวเมืองไหนบ้างไหมครับ
ก็ผมผมอะอยากไปเซี่ยงไฮ้บอกแล้วเพื่อนๆที่ไปมาก็บอกว่าโหมัน
ครับ อืม ครับ
เสียงอ่ะ
เออแสงสีเสียงแล้วมีอะไรมีดิสนีย์แลนด์ด้วยอ่
ศิวิไลมาก
อ่า
าใช่ไหมคือแบบเออมัน
แลนด์ใช่ใช่
ครับครับ
รู้สึกว่าแบบไปแล้วเราคงแบบคงมันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ยังอยากไปเมืองที่แบบเหมือนแบบไปเมืองท่องเที่ยวที่แบบมีธรรมชาติมีแบบทิวทัศน์ที่นั่นเป็นยังไงบ้างอารมณ์แบบว่า countryside มากกว่าเลย
ธรรมชาติ
ครับ
ธรรมชาติภูเขาเป็นยังไงแม่น้ำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจะมีอะไรสวยๆเยอะที่แบบคนมันไม่รู้เพราะว่ามันประเทศใหญ่มากเลยครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่อ่าภาคเหนือภาคใต้ตะวันออกตะวัน
อ่า ครับ ไม่เหมือนกันเลยใช่ครับ
ไม่เหมือนกันหมดใช่ครับผมครับเคยเคย
ๆอืม ส่วนของกี้คิดอยากไปปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ครับใช่
เมืองใหญ่ <laughs> เคยไปเราไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ คิดเคยไปแค่เซี่ยงไฮ้แต่ว่าตอนนั้นไปทำงานไม่ค่อยมีโอกาสได้เที่ยวครับแล้วก็ปักกิ่งยังไม่เคยครับอยากไปเห็นอะไรเงี้ยเพราะอย่างที่บอกมันซีวิไลซ์มากจริงๆเป็นเมืองหลวงด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันคงแบบ
อ๋อไม่มีโอกาสไปเที่ยว อืม ครับ ครับผม
แพลตฟอร์มคงใหญ่ทุกอย่างเลยอะใช่ครับ
ครับ
ไปอยากไปกินเป็ดปักกิ่งครับ
อืม
ที่ปักกิ่ง
Little
แล้วเรากินหม่าล่าได้ไหมคะ
ได้ครับได้กินผมเคยกินเอ่อเขาเรียกหัวกัวปะเป็นเป็นฮอตพอต
หม่าล่าก็กินได้ อ่า 火锅หม้อไฟ
อืม
ใช่
ฮอตพอต
นานแล้วครับ
แต่ว่าคือปกติอะเราจะร้องเพลงมีอะไรที่แบบกินไม่ได้อะไรแบบนี้ไหมคะ
จริงๆผมมากินหม่าล่าไม่ค่อยได้ครับกินได้แต่แบบต้องเอามาใช้กับชาบูเท่านั้นอะไรเงี้ยเพราะหม่าล่ามันสามารถไปผัดผัดกับอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม ใช่ใช่ใช่
คือถ้าผัดมาปุ๊บเนี่ยผมเบรกเลยผมกินไม่ไหวมันเผ็ดมากครับเผ็ดซ่ามากอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ร้านอาหารในไทยก็มีแบบเปิดแบบเกี่ยวกับหม่าล่าเยอะ
อืมอืม <laughs>
เยอะมาก
เหมือนกันนะ
ใช่เยอะ
เยอะมากจะมีร้านหมูปิ้งที่แบบเป็นหม่าล่าโดยเฉพาะอะไรเงี้ยมีเยอะเลยครับ
อืมอืมครับ แล้วปกติพี่ๆทุกคนเนี่ยจะควบคุมการกินหรือเปล่าคะเพราะว่าถ้าเป็นนักแสดงนักดาราน่าจะต้อง
ควรจะควบคุม
ควรจะ
วันจาก
<laughs>
ควรจะ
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 ควรไม่กินของทอดก่อนขึ้นเล่นคอนเสิร์ตแต่พี่เนมก็จะชอบแอบกินเฟรนช์ฟรายอะไรอย่าง
อ่ากินตลอด
เนี่ย
เงี้ยใช่
ค่ะคือเยอะที่สุดคือยงให้ตัวเองอ้วนขึ้นเท่าไหร่คะ
อ่ะของผมผมมาสองโลจะไม่ไหวแล้วสองโลนี่ไม่ยอมแล้วต้องต้องต้องหัก
หมายถึงว่า
อืม
แล้วต้องหัก
สองโลจากจากมาตรฐานเนาะ
ครับ
อ่าใช่ครับ
อ่าใช่
ครับครับ
ของเนมน่าจะเกินมาห้าโล ไม่คือเมื่อก่อนคือเป็นคนตัวตัวเล็กแล้วก็ผอมไงแล้วก็เวลาชั่งน้ำหนักก็จะแบบไม่ค่อยขึ้นเลยเดี๋ยวนี้มันขึ้นแบบเร็วมากเลยอ่ะคือแบบ
ครับ นักร้องน่าจะน่าจะสบายกว่านักแสดงหรือเปล่าคะเพราะว่า
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่มันไม่ต้องแบบ
ใช่นะเพราะว่านักแสดงมันมันติดตรงหน้าไง
เออคือคือนักร้องมันมันคนมันอาจจะไม่ได้โฟกัสอะไร
อ๋อ จริงๆผมว่าไม่เลยนะไม่จริงเลยนะผมว่านักร้องอะต้องต้องซีเรียสมากกว่าเพราะว่าคอเนี่ยแหละแต่ผมอาจจะรู้สึกกับตัวเองว่าผมเป็นภูมิแพ้ด้วยถ้าสมมติว่าช่วงไหนที่เรากินของทอดเยอะๆหรือว่า
รอค่ะ ครับ อืมอืม
นอนไม่พออ่ะคือเสียงเราจะต่างจากมาตรฐานเยอะมากเลยครับเรารู้สึกว่าจริงๆใส่ใจกับเสียงเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับผมเหมือนกันนะครับใช่ครับ
ครับผม อืมอืม ครับผมครับแล้วหลังจากเข้าวงการรู้สึกว่าแบบทำงานแบบไหนจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยที่สุดหรือว่ายากที่สุด
ผมว่าอาจจะเป็นตามความชอบด้วยครับใช่ครับถ้าอย่างผมเนี่ยชอบมากๆช่วงที่มีซ้อมคอนเสิร์ตอย่างโซตัสหรืออะไรที่มันผ่านมา
ครับ อืม อืมครับ
ผมจะรอเลยนะครับจะรออยากจะไปอยากจะไปเต้นอยากจะไปอะไรเงี้ยอยากไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ยครับแต่ถ้างานบางงานที่เรารู้สึกว่าเราไม่ถนัดเนี่ยเรารู้สึกกลัว
ครับ ครับ อืมอืมครับผม
ผมว่าอาจจะขึ้นอยู่กับความชอบความถนัดด้วยครับ
อืมครับ
อืม
แล้วนอกจากการแสดงแล้วก็การร้องเพลงอะไรแบบนี้เรายังแบบกำกำลังพัฒนาฝีมือหรือว่าศิลปศิลปะอะไรอื่นไหมคะใช่ใช่ครับ
สิ่งอะไรบ้างก็ทุกวันนี้ก็พัฒนาการเป็นเป็นพ่อเป็นพ่อ
น่า ใช่
การเลี้ยงลูกสาว
การเลี้ยงลูก
โปรเลย
มันก็เป็นการเรียนรู้ทุกวันเหมือนกันเพราะลูก
อันนี้เป็น งานที่น่าจะสำคัญที่สุดนะคะที่แบบต้องแล้วก็ต้องเรียนเรียนรู้ทั้งชีวิตเลย
หนักสำคัญที่สุดใช่ใช่ ใช่ใช่เรียนรู้ทั้งชีวิต
จะ แล้วช่วงนั้นก็รู้สึกว่าในในอนาคตอยากเป็นนักร้องแล้วเหรอคะหรือว่าแบบ
อยากอยากมาตั้งแต่อยากเป็นตั้งแต่เด็กมากๆแล้วตั้งแต่อยากเป็นนักร้องตั้งแต่
ก็อยาก
ตั้งแต่รู้ว่าแบบ ถามว่าอยากเป็นอะไรตอนโตขึ้นคือพูดเลยว่าอยากเป็นนักร้อง
อันนี้คือชอบชอบร้องเพลงตั้งแต่สมัยเด็กแล้วว่าคืออยากดังเฉย
ไม่ได้อยาก
ตรงประเด็นนี้ตรงประเด็นนี้ชอบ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  ชอบชอบตรงประเด็นนี้ตรงประเด็น ตรงประเด็นตรงประเด็น
แล้วอยู่แล้ว
จริงๆอยากดังมากกว่าอยากเป็นนักร้องครับ
เรื่องจริงอันเนี้ยเอาเรื่องจริงมา
เรื่องจริงมาล้อเล่น
ไม่ไม่ก็อยากเป็นนักร้องนี่แหละก็คือแบบก็ชอบร้องเพลงก็
ๆครับผมครับ
ชอบร้องเพลง
แม่ก็ส่งไปเรียนร้องเพลง
ครับครับ
อย่างแรกเลยก่อนที่จะเรียนเปียโนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบ
ครับครับ
ก็ถูกปลูกฝังเรื่องการร้องเพลงมาตั้งแต่ในครอบในครอบครัวผมก็มีแบบเหมือนญาติๆก็เป็นแบบนักร้องอะไรเงี้ย
แล้วพี่ไปกับเอ่อ
ไป
พี่น้องก็เป็นแบบนี้เหรอครับ
อะไรนะครับ
ก็รู้สึกว่าแบบมีมีความฝันดนตรีตั้งแต่สมัยเด็กใช่ไหมครับ
ใช่จริงๆก็มีเพราะว่าจริงๆก็เรียนกลองมาตั้งแต่แบบปสี่ปห้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมอืม
ก็มีความแบบอยากเป็นนักดนตรีอยากมีออกเทปได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตอะไรตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ
อืมแล้วคุณครีก็
จริงๆไม่เลยครับไม่เลยพูดว่าไม่เลยได้เลยครับเพราะว่าตอนตอนเด็กๆอ่ะ
อยากเป็นนักแสดงตั้งแต่สมัยเด็กเหรอครับ เออเออ
มีคนมาเหมือนแมวมองตอนนั้นแบบมาให้ไป cast โฆษณาผมร้องไห้เลยนะเพราะจะเล่นเกมอยู่บ้าน
ครับ
อื
ไม่อยากไปอะไรเงี้ยใช่คือทะเลาะกับป๊าบ่อยมากเพราะป๊าจะให้ไป
ม
cast นู่น cast นี่อะไรเงี้ยแล้ว cast ก็ไม่เคยได้ไงก็เราก็รู้สึกว่าเสียเวลาเล่นเกมดีกว่าอะไรเงี้ย
เออ อ๋
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่แบบเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยก็คือผมอยากเป็นมือกลองให้วงดนตรีสักวงดนตรีหนึ่ง
อ อ๋อครับ
มามาโดยตลอดเลยครับไม่ใช่ร้องเพลงด้วยนะไม่ได้อยากเป็นนักร้องเลยอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าสมัยเด็กเราไม่มีที่แบบอยากอยากเป็นอะ อะไรในอนาคตที่แบบนี้
ไม่ไม่
ถ้านอกจากเล่นวงอะไรแบบนี้เออ
ผมมองไปในทางอื่นที่แบบไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงเลยครับอยากมองเป็นนักเป็นนักธุรกิจเพราะคุณพ่อผมก็เป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ย
ครับ แล้วปกติถ้าเราจัดคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้นะครับอย่างเช่นเลือกเพลงอ่ะเราไม่ใช่จะไปลงทุกเพลงของเราใช่ไหมคะต้องเลือก
อืม
อันนี้คือมาตรฐานคือคืออะไรคะอืมใช่ใช่
ผมอยากรู้เหมือนกันนะ
ก็เน้นเพลงก็เน้นเพลงที่
ในเพลงที่ดัง
ดูก็ด้วยอ่ะแต่ว่าแน่นอนมันก็จะมีบางช่วงที่แบบว่าเราปล่อยเพลงใหม่อ่ะก็อยากจะลองเล่นเพลงใหม่ให้คนฟังดูมันเอ้ยว่าว่าเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยอะไร
<laughs> นะ อืม
หรือว่าแบบตามสถานการณ์สถานที่ด้วยคือแบบ
เงี้ย อืม
ครับ
หรือว่าถ้าบางทีโหไปถึงปุ๊บทุกคนแบบพร้อมกระโดดพร้อมสนุกอย่างเดียวก็ตัดเพลงช้าน้อยลงหน่อยแล้วเอาเพลงที่มันมีจังหวะเข้าไปอันนี้ก็ตาม
อืมตามสถานการณ์
แล้วก็เคยไปไปเล่นเหมือนแบบที่ที่งานเลี้ยงใช่ไหมคะอะไรแบบนี้งานเลี้ยง
สถานการณ์ เคยครับ
บ่อย
บริษัทอะไร
เคย
อะบ่อยบ่อยเลยอะ
แบบนี้ก็บ่อยใช่ไหมครับ
ใช่งานเลี้ยงบริษัทงานบางทีไปถึงปุ๊บนี่ทุกคนโอ้อายุสี่สิบห้าสิบอัพหมดเลยอย่างเงี้ยเป็นแบบ
แล้วเราสามารถไปร่วมจับรางวัลได้ไหมคะ
งานผู้ใหญ่ จับรางวัลไม่ได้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 
แล้วตอนนี้คือเรารู้สึกว่าเราในองค์การเนี่ยผู้ใหญ่แล้วหรือเปล่าคะ อย่างเช่นรุ่นใหญ่อะไรแบบนี้
อ๋อ ไม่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 เคยไม่คิดว่าเป็นรุ่นรุ่นใหญ่ไม่คิด
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ไม่แต่ว่าคืออยู่มา ก็นานแล้วคือต้องเรียกว่าคือเมื่อก่อนเราเคยคิดว่าเราเป็นวงรุ่นใหม่เราใช้คำนี้ได้แต่ตอนนี้มันมันไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืมแล้วขึ้นคลิป
อ๋อถ้าเกิดใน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  part ของนักแสดงบางทีตอนนี้อาจจะด้วยว่าเราอยู่ในค่ายที่วัยรุ่นเยอะด้วยครับตอนคริสมาเนี่ยอายุสิบเก้าเรารู้สึกว่าเราเด็กมากเราเดินเข้าไปในค่ายเราก็ไหว้ทุกคนไปหมดอะไรเงี้ยครับแต่พอผ่านมาตอนนี้ผมยี่สิบห้าใช่ไหมครับจริงๆก็ยังไม่ได้ดูโตมากแต่ว่าค่ายเราเป็นค่ายวัยรุ่นนี่ครับตอนนี้ก็จะมีสิบเก้ามาแทนเราเยอะเรารู้สึกว่า
หลังจาก ใช่หลัง ใช่ครับผม เออเออ ครับผม อืมอืม ครับผม
ตอนนี้เหมือนกับเราเดินเข้ามาในค่ายมีน้องๆไหว้เรามากกว่าที่เราไหว้รุ่นพี่ของเราแล้วอะไรเงี้ย
เรา enjoy หรือเปล่าคะ
ผมยังรู้สึกว่าเออเราอยู่ในค่ายวัยรุ่นเราก็ยังอยากจะแบบว่าเป็นเด็กน้อยที่แบบไหว้ทุกคนเหมือนเดิมมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่รู้สึกแปลกๆหน่อยช่วงหลังๆมานี้แบบเพราะน้องๆเด็กๆเยอะมากเลยครับ
เออครับผมครับครับ ครับผมแต่ว่าการแสดงของเราคือสมัยนั้นกับสมัยนี้มันน่าจะก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ผมรู้สึกว่าไม่เหมือนเดิมค่อนข้างมากเลยครับแต่ว่าเรายังรู้สึกกับตัวเองอยู่ว่าเราทำได้หลายอย่างแต่มันยังไม่มีอะไรที่แบบสุดจริงๆที่แบบโดดเด่นออกมาเลยสักอย่างหนึ่งเลยครับ
เอออืม ครับผม อืม อืมยังมีสเปซที่พัฒนาได้ใช่ไหมครับอะไรอะไรแบบนี้แล้วต่อมาอยากเล่นแบบไหนครับโบบาอะไร
ยังยังต้องเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆครับอีกเยอะเลยครับอีกเยอะเลยครับใช่ คือจริงๆผมอยากเล่นดราม่าแรงๆสักนึกสักเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแบบธุรกิจพันล้านโกงหรือแบบเมียน้อยเมียหลวงอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs>
เพราะที่ผ่านมาก็เป็นแบบจิ้นคู่จิ้นแล้วก็แบบ
จะวัยรุ่นวัยรุ่น
ไว้
วัย
หน่อยเนาะ
ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้เราพัฒนาไปได้แค่มุมเดียวใช่ครับแล้วเรายังมีอีกหลายมุมที่เราจะต้องไปพัฒนาต่อด้วยครับที่อยากเล่นนี่คืออยากเล่นแบบแอคชั่นคิวบูบ้างอะไรอย่างเงี้ย
รุ่น ใช่ ครับผมครับ อย่างเช่นแจ็คกี้ชานอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
โอ้ มาละฮะ
ส่วนงงล่ะรู้สึกว่าแบบอยากเปลี่ยนสไตล์ music หรือเปล่าคะอย่างเช่นเปลี่ยนเป็นเต้นนิดหน่อยอะไรแบบนี้
เต้นอีกเหรอ
ผมอยากเห็นนะ
บอยแบนด์เป็นบอยแบนด์
อยากเห็นอยากเห็นเหมือนกันเออ
ผมอยากเห็นพี่เนมแบบเต้น
อย่างเช่นเธอคือสิ่งที่ฉันทำ
พี่เนมไหนเต้นไหม
ก็ร้องเพลงได้ด้วยนะครับเนี่ย
ใช่
มัน
เออ
อะไรแบบ
ไม่ธรรมดาจริง
เอ่อ ผมว่า มันคง อ่ามันคงยากที่สมมติเราทำแบบนี้มาแล้วแล้วเราเราจะกลับไปเป็นบอยแบนด์ถ้าทำมันคือทำเป็นการทำอะไรเล่นๆอย่างเงี้ยมันทำเล่นๆโอเคแต่ถ้าถ้าเลยพูดว่าอยู่ดีเราจะ
ครับผม ครับผมครับ
turn วงเราเป็นบอยแบนด์
จะจะเดบิวต์เหรอจะเดบิวต์
อาจจะเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไป
เออคือมันอาจจะเป็นแบบวาระ
อ่า
เออ
พิเศษจริงๆถามว่าอยากเปลี่ยนแนวดนตรีไหมก็อยากนะ
เพราะว่าผมว่าจริงๆ Getsunova มันก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะค่อยๆโตมาเรื่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมว่ายังอยากจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย
อืม อืม ครับ ค่ะ
ทุกๆทุกๆวาระอยู่อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ คือตอนนี้นะคะเรานักแสดงสองชูนะคะก็เข้ามาในวงการหลายๆปีแล้วก็เคยเจอเรื่องที่ทั้งดีทั้งไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
คือจนถึงวันนี้นะคะเราเวลาที่มีเรื่องที่แบบเกิดขึ้นแล้วหรือว่ามีข่าวเกิดขึ้นแล้วอะไรแบบนี้ที่ค่อนข้างจะเป็นกระแสที่ไม่ดีอะไรแบบนี้
อืม
ตอนนี้เราดูเราเรายังรู้สึกว่าแบบเสียใจเกินไปหรือว่าโมโหเกินไปอะไรแบบนี้ยังมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับเฉยๆ
ครับ อันนี้ให้ผมตอบเลยก็ได้ครับเพราะว่าเพิ่งจะมีผ่านมาไม่นานนะครับ
ครับผม อืม
ผมบอกว่าอันนี้แล้วแต่แล้วแต่บุคลิกคนด้วยครับคือผมเป็นคนคิดมากเพราะฉะนั้นเราเราจะรู้ตัวเองแล้วว่า
อืม อืม
ต่อให้เราทำงานในวงการอีกนานแค่ไหนอะเราจะซีเรียสกับอะไรพวกนี้อยู่ดีเพราะผมรู้สึกนอยหนักมากบางครั้งกลายเป็นว่ามีผู้ใหญ่บอกว่าผมเป็นคนหัวอ่อนด้วย
อืม
คือหมายความว่าบางทีเราคิดว่าตรงนี้เราทำดีแล้ววันนี้ไปถ่ายรายการมาเฮ้ยวันนี้เรา entertain ได้สนุกมากเลยแต่พอได้เข้า Twitter แล้วไปเห็นสักคอมเมนต์หนึ่งที่แบบคิดไม่น่าพูดคำนี้เลยหรืออะไรเงี้ยมันจะดึงทุกอย่างผมลงหมดเลยแล้วผมรู้สึกเฮ้ยเราทำอะไรผิดวะเฮ้ยเฮ้ยปรึกษาหน่อยดิอันนี้เราจะปรึกษาคนเยอะมากเฮ้ยเราทำไม่ดีจริงเหรอจากความดีใจเมื่อกี้หายไปเลยครับ
ครับผม คิดเลยอะไรแบบนี้
จนบางทีเราเหมือนเราอันนี้ผู้ใหญ่บอกมานะเหมือนผมอะไปซีเรียสกับคำพูดของเขามากเกินไปอะไรเงี้ยกับบางครั้งผู้ใหญ่ที่เรารู้จักดีที่เขาให้คำแนะนำเราเฮ้ยไม่หรอกเรากลับไม่เชื่อเขาด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับคือผมจะเป็นอย่างนี้เลยครับใช่ครับ
ครับผม อืม อืม ครับผมครับตอนนี้ก็มีประสบการณ์เยอะแล้วเนาะก็แบบทำใจ
<laughs>
<laughs> ทำใจได้
แต่ก็ผมว่านะถ้ายังไงก็อยากให้ชีวิตนี้ไม่มีอีกเลยครับใช่ครับแล้วก็ต่อให้ถ้าสมมติมันดันพลาดแล้วเกิดขึ้นอีกอ่ะ
ครับผม
ก็คงไม่ได้ต่างจากเดิม อาจจะไม่ได้ลุกง่ายอาจจะไม่ได้
อืม
go on ง่ายหรอกครับ
ครับผมแล้วพี่ก็คือหลังจากเข้าวงการมีเรื่องแบบ
อืม
เราคิดไหมเนี่ยคิดมากไหม
นี้ไหมครับ
ก็คิดนะเออช่วงแรกก็มีคนแบบว่าเฮ้ยเล่นไม่ดีร้องไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเยอะเยอะมากๆแต่ว่าถ้าถ้ามีคนมาเขียนวันเนี้ยว่าเฮ้ยโห
เออ
Getsunova เล่นงานวันนี้ ไม่ไม่ดีว่ะอะไรอ่ะก็คิดนะคือแบบเฮ้ยทำไมมันทำไมวะแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เพราะเราเรามีหน้าที่มอบศิลปะมอบความสุขไงครับถ้ามันมีคนที่
เออ
อืม
ไม่มีความสุขปุ๊บเนี่ยผมว่าทุกคนก็ต้องเป็นนะเขาเราก็จะอยากรู้ว่าเราทำอะไรหรือเปล่า
อืม
ใช่
อืม
อืม
ครับมันเป็นอย่างนั้นมากกว่า
แล้วที่บ้านเขาว่าหรือเปล่าคะอย่างเช่นช่องที่มีข่าวที่แบบไม่ดีอ่ะ
คือที่บ้านผมจะให้กำลังใจครับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเกิดเรื่องแบบนี้กับคิดปุ๊บเนี่ยตอนเนี้ยน่าจะนั่งร้องไห้อยู่น่าจะนั่งเครียดอยู่
อืมอืม <laughs> ครับผม
เขาก็จะรู้ว่าเราน่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
ช่วงนั้นก็คือจะคุยกับคุณแม่บ่อยมากใช่ครับเพราะคุณแม่ก็จะมีวิธีการสอน
ค่ะ แล้วพี่ๆทุกคนตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังมีความสุขใช่ไหมคะทำดนตรีอะไรแบบถึงขั้นตอนที่แบบรู้สึกว่าแบบ เราทำแบบนี้คือจริงๆเราไม่เคยรู้สึกว่าเสียดายอะไรเลยก็คือแบบความสุขที่เราได้อะมันมากกว่าที่เราทุ่มเทออกไปใช่ไหมคะ
ก็
คือมีความรู้สึกแบบนี้ใช่ค่ะ
น่าจะแน่นอนนะผมว่าแน่นอนว่าทุกคนทุกวันนี้เราได้ทำทำโปรเจกต์ที่แบบนอกเหนือจากที่เราทำอยู่ปกติเนี่ยอย่างเนี่ยได้มาร่วมทำเพลงกับคริสอย่างเงี้ยกับวงเราเรารู้สึกว่าเออก็ได้ทำอะไรที่มันแบบว่าแปลกใหม่ขึ้นไปทุกทุกวันอย่างเงี้ยก็รู้สึกมันสนุกแล้วก็น่าตื่นเต้นอยู่ตลอด
อืม ครับผมครับ อืม เอาสุดท้ายนะคะมีอะไรที่อยากฝากให้แฟนคลับชาวจีนมาบอกค่ะครับผม
ครับก็ฝากเลยนะครับเพลงที่พวกเราทำด้วยกันนะฮะ
ครับผมค่ะ
ชื่อว่าเพลงถอนหายใจในใจนะครับจาก Getsunova แล้วก็คริส
ครับ
พีรวัสครับ
ครับผมก็สามารถรับฟังแล้วผมไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าที่นู่นเนี่ยสามารถฟังใน เอ เอส Play ได้ไหมนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกไปก่อนว่าทั้งมินิซีรีส์ทั้งเพลงเนี่ยสามารถฟังได้ใน
อืมครับ
เอ เอส Play ครับ
ครับผมค่ะสุดท้ายก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับผมแล้วก็
ขอบคุณมากครับ
นะคะ
ได้
ขอฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมฝากด้วยครับ
ผมค่ะ
ขอบคุณมาก
ด้วยครับอยาก
ได้ค่ะ
ครับ
ไปมาก
ขอบคุณมากนะครับครับผมค่ะ
ขอบคุณมากครับ